สวัสดีครับพบผมKruKhoอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเต็มยศเลย เพราะว่าโรงเรียนเพิ่งเลิกมากลับถึงบ้านตอนประมาณ 4:30นะครับ ก็มีพัสดุมาส่ง 1 ถุงนะครับ เรียกเป็นถุงแล้วกัน จาก เมืองจีนนะครับ พัสดุ นี้คือสิ่งที่ผม รอคอยมา หลายเดือนละ ไม่ใช่ว่าสั่งนานแล้วมาส่งนะ คือมันเป็นรองเท้ารุ่นที่ผมอยากได้ แต่มันมี 2 ปัจจัย คืออย่างแรกคือเรื่องของราคานะครับ ยังไม่มีราคาสวยๆโผล่มา นั่นคือ 1 2 ก็คือเรื่องไซส์นะครับ ไซส์ผมเนี่ยหายไปจากตลาดนานพอสมควรนะครับ เพิ่งจะกลับมา ในไซส์ 11 45 290 นะครับ และรองเท้ารุ่นนี้คืออะไร เป็นรองเท้าจีนอันเดียวเลยมั้งที่ผมต้องใช้คัตเตอร์ในการ มา unbox เนี่ย เพราะปกติรองเท้าจีนเปิดได้เลยนะ มันคืออะไร มันคือ ปีนี้ทำไมกล่องดูมินิมอลจัง Li-Ning Feidian 5 Elite นั่นเองนะครับ รุ่นนี้รอมานานพอสมควรเลยล่ะ กว่าจะมีไซส์โอ้โห และถุงเท้าแถมมาด้วย 3 คู่ถุงเท้าลีนิงเลยนะ โอ้โหดีจัง ไว้ก่อนไม่ได้สาระสำคัญ สาระสำคัญมันคือเจ้านี่ โอ้โอ้ ความรู้สึกเดิมๆจากรุ่น 3 รุ่น 4 ทำไมมัน กลับมาหาผมอีกแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือ Li-Ning Feidian 5 Elite นะครับ รองเท้าในกลุ่มรองเท้าแข่งขัน super shoe จากทางค่ายลีนิงนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะในค่ายลีนิงตระกูล Feidian มันคือรองเท้าแข่งขันทั้งหมดนะครับ แต่จะมีตัว hyper shoe ตัวหนึ่งนั่นคือ Feidian 5 Ultra นะครับ แต่รุ่น Elite เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบ ถ้าตีก็เหมือนกับ 160X Pro อะไรอย่างนั้นนะหรือว่า Anta 2026 Pro อะไรพวกนี้นะครับ เป็นกลุ่มรองเท้าแข่งขัน น้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ ราคาจับต้องได้ อย่างคู่นี้ผมได้มา 3,504 บาทนะครับโหสวยมากอะ่ะ อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยคือ น้ำหนักเบานะครับ อันนี้เบาจริงนะครับ แล้วก็สีสันสวยงามงานประกอบ เรียกว่าเนี้ยบตามสไตล์ลีหนิงเลยนะครับโหสวยมาก น้ำหนักในไซส์ 11 45 290 เป็นยังไง เดี๋ยวผมลองชั่งดูนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 221 กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานนะครับ มาตรฐานเลยไม่ได้หนัก หรือว่าเบาอะไรมากนะครับ เป็นน้ำหนักพื้นฐาน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจับแล้วผมรู้สึกเลยคือ โฟมมันแน่น firm มากเลยนะ แค่จับด้วยมือก็สัมผัสได้ถึงความแน่น firm ละที่เรียกว่าค่อนข้างโหดเลยสำหรับโฟมชั้นล่างนะแต่ชั้นบนนะครับจับยังพอมีความนุ่มให้สัมผัสได้นะครับ โฟมชั้นบนเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายๆ 160X 7.0 ธรรมดา ส่วนด้านล่างนี่คือผมว่าคล้ายตัว 7.0 Pro เลย รอบนี้โฟมมีการเปลี่ยนละ โฟม Boom Fiber ของเขาเนี่ยการขึ้นรูปจะเป็นโฟมเรียบนะครับ แล้วก็ตัว GCU หรือ Ground Control Unit ที่เป็นตัว outsole เนี่ยดูมี traction ที่เยอะมาก แล้วก็การยึดเกาะน่าจะยอดเยี่ยม แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้ตัวโหดเลยใน Xtep อะปกติพวกซีรีส์ซ้อมอาจจะเป็น T400 ใช่ไหมที่จะไม่ได้แข็งมาก แต่เจ้าเนี่ย แล้วก็ตัวแข่งจะเป็น T700 หรือ GT 700 ที่เป็นตัวสีทองในรุ่น Pro แต่เจ้าเนี่ย T1000 เลขยิ่งเยอะคือยิ่งแข็งยิ่งเป็นเกรดคาร์บอนที่มันสูง ซึ่งไอเนี่ยให้ T1000 มาเนี่ยมันแข็งมากเลยแข็งจนงอไม่ได้เลยอะแข็งโอ้โหแข็งจริงนะครับ ส่วนของ upper เนี่ยโอ้โห upper เนี่ยผมบอกมาตลอดเลยว่า Li-Ning อ่ะเป็นแบรนด์ที่เด่นมากเรื่องการทำ upper ของเขาเนี่ยสวยเนี้ยบนะครับ สวยเลย การบุส้นมีนะครับ เป็นทรง Sock-Lite นะ ไม่มีลิ้นเหมือนเดิมเลยในตระกูล Elite เนี่ยที่ผมใช้มาแต่ Feidian 3 Elite Feidian 4 Elite แต่จุดหนึ่งที่มันหายไปจากตัวซีรีส์ Elite รอบเนี้ยคือ ตรงเนี้ยมันจะไม่มีปูดๆออกมาละ มันเหมือนมีแหละมีแต่มันน้อยมาก มันมีแค่นิดเดียวอะของเดิมมันจะปูดมาเยอะเลยนะซีรีส์ Elite โดยเฉพาะ3 Elite อันนั้นจะปูดหนักเลย อันเนี้ยดูทรงเป็นรองเท้า ที่คนทั่วไปจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ เป็นทรงที่ดูปกติสุขละ มีการเจาะรูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวลองสวมดูดิว่าจะเป็นยังไง น้ำหนัก 221 กรัมนี่ผมว่าก็โอเคนะ ถือว่าค่อนมาทางเบาแล้วกัน เดี๋ยวลองสวมดูนะ เรื่องไซส์ แต่ Li-Ning เนี่ย Li-Ning นี่คือดู US ก็ได้ดู EU ก็ได้นะครับ แต่เซนติเมตรผมก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดี สำหรับ Li-Ning เนี่ย อ่ะ ลองสวมดู อ่ะ เรื่องไซส์เนี่ยตรงไซส์ได้เลยนะครับ เหลือ1นิ้วโป้งพอดี upper มันมีความกระชับนะครูฟ้าใหม่กลับมาแล้วนะครับ จริง นี่คือครูฟ้าใหม่ ที่กำลังสงสัย
คืออะไร
เกี่ยวกับสิ่งนี้ของผมอยู่
What is
Li-Ning Feidian 5 Elite
ที่บอกว่า3,000กว่าบาทอะนะ
ใช่แล้ว 3,500 จริงครับ
3,000 จริงหรือเปล่าทุกคน
3,504 บาท
โอ้ เบาอะ
เบา
เบาเนาะ
เบา
เออเบา
สวยมากเลยอะ สวยมากเลยไม่ใช่รองเท้าแล้วครูฟ้าใหม่สวยมากเลย
เออ
จะเอาอีกคู่เหรอ
ครูฟ้าใหม่ ทุกท่านช่วยด้วย ช่วยผมด้วย อ่ะ มันจะมีความ กระชับนะ upper ผมว่ากระชับ ไม่ได้หลวมโพรกอ่ะ มันใส่เป็น Sock-Lite ที่ใส่แล้วรู้สึกดีอ่ะ มันมีความกระชับดี คนเท้ากว้างอาจจะไม่ happy เท่าไหร่แต่ผมอะผม happy เลยเพราะว่าผมชอบ แล้วเท้าผมไม่ได้กว้างอ่ะ
เออ แต่มันเบาจริง
แน่น แน่น อย่างแรกต้องบอกเลยว่าแน่นไม่ใช่รองเท้านุ่มๆคนหารองเท้านุ่มเด้งหนีไปเลย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผลัก
ผักมาก
อืม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมผักโหดจังอะ
อืม
นี่มันผักระดับเดียวกับพวก 3.5 Pro แล้วหรือเปล่า
อืม
แต่ไม่นุ่มนะ
ดูแบบดู
แต่ไม่นุ่มเลยแต่
เออ
อู้แต่ใส่แล้วรู้สึกสูงรู้สึกหนามากอะเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกสูงหนา แล้วก็
อืม
หน้าเท้ามีความผักที่เยอะเลยอะ
อืม
เอ้ย เป็นอะไรที่มันดูน่าสนใจนะเนี่ยเจ้า Feidian 5 Elite เนี่ย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ไปวิ่งวันนี้เป็นวันพักพอดีนะครับ แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะเบาแหละ แล้วก็วันพุธเดี๋ยวใส่ลงคอร์ดเลยว่าเป็นยังไงกับ Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับรอซื้อวันโปรนะครับจะได้ราคา 3,500 เหมือนผมนะครับ เรื่องไซส์ก็ไปลุ้นๆเอานะครับเดี๋ยวลองวิ่งแล้วจะมารีวิวกันนะครับส่วนรีวิวที่ดองไว้ของ 7.0 ธรรมดากับ TG เพจเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะอัดนะครับแล้วก็อัปโหลดกันให้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกยอดไลค์ของท่านมีผลต่อการซื้อรองเท้าใหม่ของผมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านการไปกดไลค์เพจครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะครับจะทำให้ผมได้ซื้อรองเท้าใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับครูฟ้าใหม่นี่ได้ถุงเท้ามาด้วย Li-Ning แถมถุงเท้ามาให้
โอ้ครับผมเยี่ยมเยี่ยม
บ๊ายบาย เหงื่อท่วมเลย